หลายคนยังสงสัยปลาชะโอน ปลาเนื้ออ่อนปลาเซียม เลี้ยงโตจริงเหรอ มาดูครับ เขากินอาหารไหมก็นี่เลยครับ คลิปนี้มีคำตอบนะครับ นี่ครับกินอาหารแบบนี้นะครับ อาหารเม็ดนะครับ อาหารสำเร็จโปรตีน สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกินแบบนี้กันเลยครับ เห็นไหมครับ เลี้ยงไม่ยากอีกต่อไป ผมให้ไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ นี่ครับวันนี้ก็มีคนโทรมาสดๆร้อนๆเลยครับ มีคนโทรมาทุกวันนะครับ ว่ากินจริงไหมเนี่ย ก็เลยมาถ่ายให้ดูพอดี นี่ครับ แบบนี้ครับ เราจะฝึกให้กินแบบนี้นะครับ เลี้ยงในบ่อปูนได้บ่อซีเมนต์ได้ กระชังบกได้นะครับ แต่ความลึกต้อง แปดสิบ เซนขึ้นไปนะครับ มีน้ำเปลี่ยนถ่ายและมีออกซิเจนนะครับ แต่บ่อดินโตเร็วที่สุดนะครับ และกระชังในบ่อดินนะครับ นี่กินอาหารกันแบบนี้เลย ตัวนี้ผมให้แบบจมอาหารสำเร็จที่ฟาร์มเรามีพร้อมนะครับ เนี่ยแช่อาหารให้นิ่มก่อนแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ให้เขากินไปเลยครับแบบนี้ นี่ครับ ปลาชะโอนปลาเซียมตอนนี้เรามีพร้อมนะครับ